วัดธรรมมงคลนะครับวัดหลวงพ่อวริยังครับ เรียนเชิญแวะมาร่วม ทำบุญกันได้นะครับที่นี่ ที่ซอย สุขุมวิทร้อยหนึ่งนะฮะหรือร้อยเอ็ดนั่นเอง แม้หลวงพ่อไม่ได้อยู่แล้วเนาะ แต่บุญคุณหรือพระคุณของท่าน แต่ว่ายิ่งการสร้างคน สร้างสถาบันที่ส่งเสริมการ ปฏิบัติธรรมชื่อสถาบัน พลังจิตานุภาพยังคงอยู่นะ เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้คนมากมาย วัดท่าน หน่วยงาน บุคลากร ยังคงเผยแพร่ยังคงศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรมมีศูนย์ปฏิบัติธรรม ในนามสถาบันนี้ ทั่วประเทศไทยนะ ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นน่าสิ่งน่ายินดีต้องโมทนากับญาติโยม ที่สนใจใฝ่เรียนรู้ใฝ่ปฏิบัติธรรม และทำหน้าที่สอนธรรมะให้แก่ผู้คน สืบต่อไปแวะมาได้นะจันทร์ถึงศุกร์ เวลา หกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะ ทฤษฎีหนึ่งชั่วโมง ภาคปฏิบัติหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ที่ ชั้นล่างของอาคารนี้นะ เจดีย์พุทธคยา นะครับ แล้วก็ สำหรับวันเสาร์อาทิตย์ก็มีปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะวันสำคัญสำคัญก็มีกิจกรรมปฏิบัติธรรม เช่นกัน ช่วงนี้มีบุญใหญ่ใช่ไหม สร้าง มหาเจดีย์ เป็นเจ้าภาพ ท่านละ สามหมื่น บาท พร้อมจารึกชื่อนะ โดยทำโครงการปรับปรุงห้องน้ำ หรือหุ้นละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าทำบุญก็จะได้รับของที่ระลึกนะครับ โดยการทอดผ้าป่าจะจัดในวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะจัดไปแล้วนี่เนาะ ใช่เลยหรือ ท่านที่สนใจร่วมทำบุญก็สามารถทำบุญได้ โดยโอนเข้าบัญชีธนาคาร ไทยพาณิชย์นะเลขที่ หนึ่งสี่ห้า สองห้า ศูนย์ห้า สี่เจ็ดห้า นะครับ ชื่อบัญชีคือวัดธรรมมงคล เพื่อบูรณะพระเจดีย์ โอเคครับ